สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบกันครับวันนี้ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ละ วันนี้วันพุธพุธที่แล้วมาดู ไม่ได้สักตัว
เสียงปลาขึ้น
น้ำมันขึ้น น้ำขึ้นสูงมากครับ ปลาไม่เข้ารอบเราเลย
ทำไมไม่เข้า
นะ
ตาข่ายเขาก็ล้อมรอบไปหมด
ลุ้นหลังแรกกันครับผม หลังนี้หมานอยู่นะแต่วันนี้จะหมานเปล่า โอ้
อะไรอ่ะ
หมานอยู่
ปลาอะไร
ปลาบู ปลาบู นี่ ปลาบูปลาบู
รอบนี้ไม่ใช่เหรอที่ได้ปลาตะโกก
ใช่ รอบนี้รอบหมาน นี่
มะพร้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ไม่รู้ปลากินหรือว่า
มัน
ย่อยสลายไม่รู้ <laughs> แต่ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม
นั่นแหละ
หลังแรกผ่านไปครับผมดูหลังสองครับ ดูหลังที่สองสิ
มีอะไรไหม จุ๊บ มีไหม
ไม่มี หลังที่สองผ่านไป
เต็งมาผูกไว้ตรงนี้เหรอ
ไหน
เชือกอะ
ใช่ มันไม่มีคานด้วยมาพัก เด็กมันเสื่อมสภาพหมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลย ตุ้ม นั่นน่ะตัวหนึ่ง
โอ้โหไปแล้ว
<laughs> พ่อบูน้อย
รุ่น รุ่นรอดตา
<laughs> วันนี้เอาถุงมาใส่ผักกระเฉดด้วยนะ
ไม่เคยมีอะไร ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ค้างกันอยู่เปล่านะ
ห้าอันแล้วเนาะ
อืมมาขึ้น รอบใหญ่อะเหรอ
ไม่เอ ที่เราดูเนี่ย
ห้าอ่ะห้าละห้าถ้าอันเล็กอะ
แล้วก็ต้องเหลืออีกสามใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้ดูตรงนู้นมันอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ ตรงนี้นับได้ห้าเหรอ
ห้า
ห้าอันตัวเองดูตรงนี้ดูก็ได้แค่ สี่อันเองนะ
ฮะ
ตรงเนี้ยดูได้แค่สี่ตัวสี่รอบอะเพราะว่าดูอันนู้นแล้วรอบหนึ่ง
เออใช่
ต้องดูตรงนี้ให้ได้ห้า หายไปอันหนึ่ง
รอบใหญ่ฝั่งนู้น ฝั่ง <coughs> นู้นกี่อัน
สาม สี่ทั้งตัวนี้ ห้าทั้งตัวนั้น น่ะรอบใหญ่ตัวที่ห้าแล้ว มีแต่มะพร้าว <laughs>
ไม่ได้ดู รอบเราไม่ได้ดู เจ็ดวันเนี้ยครับ ได้ปลาตัวเดียว น้ำมันน้ำฝนมันตก แรงแล้วน้ำมันมาเยอะครับน้ำมาเยอะ จน สูงขึ้นไปอีกประมาณ สองเมตรนะครับ ปลาไม่เข้ารอบ ได้ปลาบูตัวเดียวครับผม ปลาคงปลาขาวก็ไม่มาเข้าเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ฮะ ครับผมคลิปนี้ก็คงลาแค่นี้ครับ ได้ปลาบูตัวเดียวครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกระเฉดต่อ คลิปนี้ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ